ขณะเดียวกันวันนี้มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับนกพิราบ เพราะได้ทราบข้อมูลจากอาจารย์หมอมนูญลีชเวงวงศ์ แพทย์โรงพยาบาลวิชัยยุทธท่านให้ข้อมูลน่าสนใจท่านผู้ชม ใครที่มักจะให้อาหารนกพิราบหรือกรณีบ้านไหนนกพิราบมาถ่ายมูลเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะอะไร กรณีที่เกิดขึ้นเป็นผู้ป่วยอายุห้าสิบสองปีผู้หญิงอยู่ในกรุงเทพมหานคร ทราบภายหลังว่าได้หายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัส จากขี้หรือมูลนกพิราบเข้าปอด ทำให้ปอดอักเสบ ถึงขนาดเป็นก้อน แล้วก็มีโพรงอยู่ข้างในด้วย ทีแรกประเมินว่าอาจจะเป็นมะเร็งซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คุณหมอมนูญเนี่ยบอกข้อมูลที่น่าสนใจว่าผู้ป่วยหญิงอายุห้าสิบสองปี
บ้านอยู่ในกทมนะคะ ปกติแข็งแรงดี ไม่ไอ ไม่มีไข้ ไม่เบื่ออาหาร น้ำหนักไม่ลด ไม่ปวดหัว ไม่เคยสูบบุหรี่ ไม่มีโรคประจำตัว
อืม
มาตรวจร่างกายประจำปีเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
พอเอ็กซเรย์ปอดกลับพบก้อนเล็กๆ
เกิดใหม่อยู่ที่บริเวณปอดขวากลีบบน
คือเวลาตรวจสุขภาพเนี่ยเขาจะเทียบฟิล์มเอ็กซเรย์ปอด
ค่ะ
ปีก่อนกับปีนี้แล้วพบว่ามันมีก้อนเกิดใหม่ที่ปอดกลีบขวาด้านบน เอ็กซเรย์ปอดก่อนนั้นหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยปกติ
ค่ะ
ทำเอ็กซเรย์ปอดพบก้อนขนาด
ศูนย์จุดเก้า
หมายถึงทำคอมพิวเตอร์นะฮะ
ค่ะ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบก้อนนี้มันขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า คือหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร
ก็ตีซะว่าเกือบสองเซนนะ
ค่ะ แล้วก็เห็นโพรงอยู่ข้างในก้อนที่ปอดขวากลีบบนด้วย
แต่ตรวจเลือด
ไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ผู้ป่วยไปรับการผ่าตัดปอด
เอาก้อนออกจากปอดขวากลีบบนเนี่ยออก ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านผ่าไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เพราะว่าตอนแรกคือสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งปอด
แต่ผลตรวจชิ้นเนื้อพยาธิวิทยา เป็นปอดอักเสบจากเชื้อรา
คริปโตคอคคัสค่ะ
และพอตรวจเลือด
หาคริปโตคอคคัสแอนติเจน หลังผ่าตัดไป สี่ วันปรากฏให้ผลบวกนะคะ
ท่านผู้ชม
แพทย์ก็เริ่มให้การรักษาด้วยการให้ยา แล้วผู้ป่วยก็มาขอคำแนะนำว่าหลังจากนี้ควรจะทำอย่างไรต่อไปดี
แล้วมาถึงบางอ้อตรงซักประวัติ
ปรากฏมีนกพิราบอยู่แถวบ้านหลายตัวค่ะ แล้วผู้ป่วยเนี่ยให้อาหารนกพิราบเป็นประจำนะคะ ผู้ป่วยสรุปแล้วก็คือหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัสจากมูลนกพิราบเข้าไปในปอด เลยทำให้เกิดปอดอักเสบเป็นก้อนที่มีโพรงข้างใน
เคราะห์ดีนะ
เชื้อรามันไม่ได้กระจายออกนอกปอดเพราะว่าผู้ป่วยในร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันดีค่ะ
การรักษา
ก็ต้องวางแผนให้ยาฆ่าเชื้อรากินต่อไปประมาณ หก เดือนแล้วก็แนะนำให้อยู่ห่างหลีกเลี่ยงการให้อาหารนกพิราบ
อืม ท่านผู้ชมคำแนะนำคือห่างนกพิราบหลีกเลี่ยงการอาหารนกพิราบ ปกติผู้ป่วยหญิงคนนี้อยู่กทมอายุห้าสิบสองปีแข็งแรง ไม่เคยมีปัญหาไม่มีเขาลางอะไรเลยท่านผู้ชม คือ ไปตรวจประจำปีเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดมาเทียบถึงเห็นความผิดปกติ
ค่ะ
และสุดท้าย ต้องผ่าตัด เอาชิ้นปอดที่ว่านี้ออกมา
ออกมาตรวจ
แล้วถึงรู้ว่าไม่ใช่มะเร็งแต่
มันคือเชื้อรา
มันคือเชื้อรา
ค่ะ
เคราะห์ดีที่ไม่กระจายออกนอกปอดเพราะแข็งแรง
ค่ะ
ท่านผู้ชม นกพิราบ ใครเห็นเรื่องนี้ ก็ต้องคิดย้อนไปเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยลงไป
คุณลุง
ที่เรานำเสนอไปอ่ะ
ค่ะ คุณลุงที่อยู่ตรงซอยติวานนท์นะคะ ที่แกให้อาหารนกพิราบอะค่ะ
นั่น แล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้าน คือแกก็อ้างว่าแกมีเมตตา แต่ขี้ไปเต็มหลังคา ทั้งบ้านแกแล้วก็บ้านเพื่อนบ้าน ชาวบ้าน เดือดร้อน กระทั่งต้องพยายามจะเข้าแก้แก้ปัญหาแต่กว่าจะแก้ได้ก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
มีการต่อล้อต่อเถียงผมยังจำได้เลยตอนนั้น คือ ให้อาหารนกพิราบบนถนนในหมู่บ้านทั้งหน้าบ้านแล้วก็หน้าบ้านตัวเองกับหน้าบ้านเพื่อนบ้านข้างเคียงทุกวันตอนเช้า แล้วก็ปรากฏว่า หลังคาบ้านถนนสายไฟ รถที่จอดในซอยตลอดทั้งแนว กลิ่นขี้นกสะสม เราพูดเมื่อสักครู่คืออะไรเชื้อราจากอ่า
มูลนกนี่แหละ ขี้นกนี่แหละค่ะ
อ่าเพื่อนบ้านข้างเคียงก็มีการเจ็บป่วย กลัว อย่างที่บอกไป เอากลับมาทบทวนเพื่อจะบอกกล่าว เอ่อถ้าใครยังทำแบบนี้ ท่านผู้ชม เราต้องไปบอกเรื่องเล่าเช้านี้ได้บอกแล้วว่ามันมีปัญหาถึงขั้นปอดมันเกิดอักเสบขึ้นมาได้นะ
แล้วก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาเป็นโพรงอยู่ข้างในจากการติดเชื้อราคริปโตคอคคัส
นี่
ค่ะ
ยืนให้หน้าบ้านตัว
จาก
ท่านผู้ชม
เองนะ
ขี้นกเนี่ยค่ะ
เนี่ยอันนั้นคือเขาหน้าบ้านตัวเองแต่นี้หน้าบ้านเรา
ในซอยที่เป็นทาวน์เฮาส์ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือน ลุงตีตอนนั้นทบทวนกันสักหน่อยเถอะขออนุญาตนะคงจะจบแล้วใช่ไหมป่านเนี้ย
โอ้ ค่ะ แกบอกความสกปรกเป็นวลีที่ชาวบ้านสร้างขึ้น แล้วนกมันมา มันมาแป๊บเดียวให้กินอาหาร ห้า นาที เจ็ด นาที กินเสร็จมันก็บินไป และแกก็แข็งแรงดี แกไม่เห็นเคยเจ็บป่วยเป็นอะไร
ผมมีความรับผิดชอบในการช่วยเหลือเมตตากษัตริย์ ให้อาหารเม็ดครั้งละสองกิโลตอนแปดโมงสี่สิบห้านาทีแค่วันละครั้ง
แล้วก็ทำความสะอาดหมด
ไอ้ที่บอกว่าไม่ชอบ
มีโอมีมีแล้ว
ก็ไปสร้างวลีขึ้นมา เพิ่งให้มาร่วมปีหนึ่ง แรกๆแกก็บอกนกไม่ได้เยอะขนาดนี้
แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนนะซอยถัดไปคือซอยสี่เขาให้อาหารนกมาประมาณ ยี่สิบ ปี พอบ้านหลังนั้นย้ายออกแกก็เลยให้แทนไงฮะ
และมันเป็นความสุขขั้นพื้นฐานของมนุษย์
อ่าค่ะเนี่ยแกเสียเงินหลักพันซื้ออาหารให้นกนะ แล้วต้องคอยต่อสู้กับคนที่ต่อต้าน
มีโอมีมีแล้ว
อ่ะเริ่มแบบนี้ เพื่อนบ้านจริงๆก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ให้อาหารนกแกเป็นคนดีนะ
ใช่ค่ะ
คือวันพูดจาที่เราเคยนำเสนอข่าว เพื่อนบ้านก็ยังบอกทำยังไง สุดท้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจกับในส่วนของท้องถิ่นต้องเข้ามาจำได้ไหม
ใช่ค่ะ บอกว่ามันมีเรื่อง
ก่อนจะจับมือกันน่ะ
ค่ะ มาชี้แจงด้านกฎหมายให้ลุงตีทราบ
แต่ก่อนจะจับเนี่ยตอนชี้แจงเถียงกันกว่าสี่สิบนาที
ค่ะ
นั่นดูเถอะ เออ
ตอนนั้นยืนเถียงกันอยู่หน้าบ้านนะคะระหว่างเพื่อนบ้านกับลุงตีเนี่ยค่ะ
ใช่ แต่จบไปนะตอนนั้นนะ
จบไปก็คือจับมือ กับชาวบ้าน ลุงตีรับปากว่าจะไม่ให้อาหารนกพิราบอีกแล้ว
อ่ะ คือขออนุญาตลุงตีกับเพื่อนบ้าน จบแล้วใช่ไหม เอามาเป็นกรณี คือพอให้ปุ๊บมันจะมา
ค่ะ
แล้วมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ในหมู่บ้านพี่น้องไบร์ท
ค่ะ
เอ่อบังเอิญมีคนเลี้ยงเป็ดอยู่ในสระส่วนกลาง ปรากฏ ใครปรารถนาดีเอาอาหารเป็ดมา โยนให้นกพิราบ เริ่มมาแล้ว นี่
หมู่บ้านใบก็มีค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
และถ้าเริ่มให้ปุ๊บเดี๋ยวจะมา
ค่ะ
จากครอบครัวจะมาเป็นหมู่คณะเลย ย้ำอีกทีหนึ่งน้องไบร์ทดูภาพเอ็กซเรย์
ให้อาหารนกพิราบอะค่ะ คุณหมอมนูญเตือนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัสจากมูลนกพิราบเข้าไป แล้วมันจะไปอยู่ในปอดทำให้ปอดเนี่ยอักเสบเป็นก้อน แล้วก็มีโพรงข้างใน
ถ้าปกติผู้ป่วยรายนี้ให้อาหารนกพิราบไม่ตรวจร่างกายประจำปีหรือหมอไม่เห็นความเป็นปกติเปรียบเทียบฟิล์มเอ็กซเรย์ จะปล่อยอย่างนั้นต่อไป
ค่ะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะแล้วถ้าเป็นเด็กจะทำกันยังไง ว่ากันต่อไปอีกครับท่านผู้ชมอ่ะคนเด็กราช